จับอยู่ขาอ่อนอันปากหนึงมันไปจับอยู่เหรอไอ้ลูกกันทะ
ลูกอันทะ
เออพ่อจ้อยดึงฟาดฟาดเราพ่อจ้อยว่าเนี่ยฟาดลงน้ำครับ ฟาดขึ้นโคกครับ ก็พ่อจ้อยสิว่าเลขบนครับ ดึกขึ้นทั้งน้ำครับดึกขึ้นเลย
ตายแดดอยู่พุ่นละติ
เหมือนตายแดดอยู่ผมว่านั่นก็เลือดเต็มมือแดงนี่ขึ้นครับ
เพราะฉะนั้นพ่อจ่อยเลยฟันบนเลย
แม่นบนเลยครับบน ตัวนี้บนแท้ๆครับเลข
ฟันบนอย่างเดียว
แม่นครับ
บ่ต้องลงล่างเลยเห็นบ่พ่อจ่อย
บอบอบอบ่ต้องไปซื้อหลายอย่างครับซื้อแตัวบนอย่างเดียวเลย
ซื้อง่ายๆก็ได้เงินบ่พ่อจ่อย
แม่นซื้อง่ายๆก็ได้เงินคือเลขสร้างนั่นละจะพากันปากครับ <laughs>
ซื้อง่ายๆรวด
ซื้อง่ายๆเลยคือเลขสร้างตัวไหนตัวไหนเพิ่นตัวไหนบ่ถือคนเดียวขึ้นหรอกงวดนี้ซื้อคือกันละ
อย่าอย่าซื้อคักหลายแม่นบ่พ่อจ่อย
แม่นจะซื้อกันไรครับ
โอ้ครับครับครับ
คันหูจักกันว่าพ่อจ้อยตีบ่ถือเด้อพ่อจ้อยว่าเฮ็ดจังได๋ก็ถือเลขอยู่นี่
ซื้อจังได้ก็ถึก
ซื้อจังได๋ก็ถือเพราะว่าเมื่อเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าได้ไปตึกป่าข้าวมาถือก็ป่าในไงครับ เต็มเผาแหครับ
พ่อจ่อยเน้นให้สามหางมันบ่ครับอยู่ในนี่
แมนครับสามหางครับ
ที่ขีดเส้นใต้เนาะครับเนาะ
แมนจะบอกแห้งครับมันจะเตรียมไว้
อืม